เรียกเมาก่อนค่ะ เมา
ป้าต้อยทำคิวไง
ป้าต้อยทำไง
ทำให้ดูก่อน
ต้อยทำคิ้ว เห็นไหมอ้อยทำไง
ทำใหม่ทำใหม่ทำใหม่ ทำใหม่ป้าต้อยทำไง
ป้าต้อยทำยิ้มไงกันลูกป้าต้อยทำหน้าไง
ทำหน้าไงด้วย
ไหนป้าต้อยทำหน้าไง
โอ้ทำหน้างั้นด้วย
ยิ้มหวานก่อน
ทำใหม่เร็วๆทำใหม่ ทำใหม่ก่อนป้าต้อยทำไง
ทำคิ้วป้าต้อย
หันหน้ามาทางนี้ดิไม่เห็น
มองไม่ลั่นไม่ลั่นไม่เห็น
ทำไม
ป้าต้อยทำไงลูก
ป้าต้อยทำหน้าไง
โอ้ทำแบบ
โอ้ทำตาด้วยเหรอ
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้
อะไรอะลูกอะไรของมัน ฮะ เห็นป่ะดูเขาเล่นบาสเห็นป่ะเห็นไหม เนาะ เนาะ ทำไม
ก็จะมีน้องเดี๋ยวมั้ง อ๋อสวยไหมสวยไหมสวยไหมคะ
อะไรดี
ยิ้มหวานด้วยค่ะ
อะไรคะ
โอ้ยจับไว้เดี๋ยวมันหล่นจับไว้ด้วย ตักใส่ปากเลยลูกใส่ปาก
ยังไงคะไหนคะคนเก่งยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
ไม่ต้อง
ใครเก่งยกมือขึ้น
โอ้ เก่งมากเลย
ตักได้แล้วเหรอ
ตักได้ เดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหก
อะไรดี
ตักใส่ อาหารหล่น เทใส่นี่เลยดีกว่านี่ ตักกินตักกิน ไอ้ตักไม่โดนข้าวลูก ตักโดนข้าวหน่อย ตักมา เก่งจังเลยโอ้ ก็หอมเก่งจังเลย
อยู่บ้านใช่ไหม
เก่ง
ขึ้นข้างบนนะลูกนะกินติดไปขึ้นข้างบนนะ
โอเคก่อน
ไปอยู่ข้างบน
โอเคค่ะ
อันนี้ 50จ้า
หนูตักไม่โดนข้าวเลยลูกตักโดนข้าวหน่อย ตักมาตักมา เอามาเลย
ช้อนป่ะ
ไม่ต้องครับ
ระวังฝั่งนี้นะ
สแกนหน่อยครับ
เอาโทรศัพท์มา
ปล่อยเอาเสียงไปอีกแล้ว ซื้อไปว่าหัน นั่นน่ะ ซื้อไปอย่างบุ
แล้วไปของ
แล้วไปอาบน้ำ อืม
เอาไข่แล้วก็ หมูพะโล้ เอาดีกว่า
เทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลง
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我。
ทำไมแม่ไม่ให้ลูกกินอ่ะ แม่เสียใจ โอ้ยไม่ใช่ลูกเสียใจนะ แม่ใจร้ายจังเลยอ่ะทำไมแม่ใจร้ายอ่ะ อุ้ยแม่ไม่ให้ลูกกินเหรอ แม่ไม่ให้ลูกกินเหรอคะ ลูกเสียใจไหมคะ ลูกเสียใจไหมคะ ลูกเสียใจไหม โอ้ยลูกเสียใจ แม่ใจร้ายอ่ะ แม่ใจร้าย แม่ใจร้ายแม่ไม่ให้ลูกกิน
โอ้ยนี่มันก็เย็ดทำไมล่ะตั้งให้
โอ้ยแม่ใจร้ายอ่ะลูก โอ้แม่ใจร้ายเหรอลูก
ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็อยากกินไปหมดเลยแต่ฉันอ้วนและเธอ
หอมจ๋า
อ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็อยากกินไปหมดเล
ยิ้มหวานให้ดูก่อน
ยแต่ฉันอ้วน
What you waiting for? What you waiting for? ตกลงเราคบกันแบบไหนทำให้ชัดเจนหน่อยได้ไหม What you waiting for? เธอจะทำให้รอรอรอหรือต้อง
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ข้าวหอมอร่อยไหมคะ ว้าว เปื้อนเปื้อน ยิ้มหวาน หอมจ๋า จ๋าก่อน หอม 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 จ๋า เห็นไหมล่ะได้ยินไหมล่ะ หอม จ๋า เราเศร้านางเล่นเยอะ เอาใหม่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจ๋าให้ยายฟัง หอม หอม จ๋า
พูดใหม่ดิพูดใหม่จ๋ายังไง
หอม หอมเอ้ย จ๋า ตัว หอม จ๋าก่อน จ๋า
จ๋าก่อนลูก
พอก่อน พอก่อน หอม โอ้ย ดูด อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย มะม่วงอกร่อง ไม่สุกมาก อันนี้ไม่สุก ไม่เปรี้ยว
เอา หันมา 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 หันมาเร็ว ว้าว อร่อยจังเลย หอม จ๋า วาย ร่วงแล้ว เสียดายจังเลย เดี๋ยวจะฟ้องยาย เอา เอา ตก ตกแน่แม่ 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 บ่นอนซ้ำ ให้กูกวยบักโดนหนึ่ง
แม่จ๋าอยู่ไหน
ไหนแม่จ๋าอยู่ไหน ชี้ ชี้ก่อน โอเค เก่ง น่ารักค่ะ
ไปก่อน ไป ลงไป โอ้ย ตายแล้ว
เออ ตี
คันเขียว เบิ่งมันอิ่มเลยเด้นี่
มันอิ่ม
อิ่มแบบไปบ่ไหวแล้ว อุ้ย ไม่เอา เดี๋ยวหลุดเข้าคอลูก ไม่เอาค่ะ เอามัดหัว มัดหัวหนู มัดไป มีทุกอย่างก็มัด
แมงวันตอมสงสัยสิเน่า
อันแหละ มัดไว้ เอาสวยค่ะ ส่องกระจก ส่องกระจก
สวยไหม สวยไหม